สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ใส่แหวนเพื่อปิดจุดอัปมงคลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยเราไม่ค่อยใส่กัน แต่ถามว่าบางคนทำไมใส่นิ้วกลาง เพราะเขามีเหตุผลลองดูครับ เวลาเรายื่นนิ้วมาเนี่ย ถ้าคนไหนนิ้วคอดหรือนิ้วกิ่วนะครับ นิ้วคอดคือนิ้วกิ่วเนี่ยก็คือเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ หาเงินเป็นล้านเงินออกเป็น900,000 10 ชาติก็ไม่รวยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะใส่นิ้วนี้นะครับเขาจะใส่นิ้วนี้เพื่อให้มันเต็ม พอมันเต็มปั๊บจะกลายเป็นนิ้วลำเทียน นิ้วอวบ นิ้วอิ่ม นิ้วเต็มนะครับอ่ะนี่อย่างโค้ชไซนี่ก็ใส่นะโค้ชไซก็ใส่อ่ะโชว์เลยโชว์เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ของเขาจะ คอดรูเล็กน้อยนะครับเก็บเงินยากนิดนึงนะเห็นนะครับ ชัดเจนเลยเขาก็เลยใส่อย่างเงี้ยใส่ได้ ใส่ได้เฉพาะนิ้วกลางคอดกิ่ว แล้วปัญหาเรื่องการเก็บเงินของเราเนี่ยจะหายไป นะครับจำให้ดีนะครับ 2ใส่เสริม ในกรณีที่ นิ้วของเราเป็นลำเทียนอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะมิมี่โชว์มือที่ลูกอ่ะโชว์แค่มือลูกโชว์แค่มือโชว์แค่มือนะเห็นไหมอ่ะถ้าผู้หญิงเนี่ยนิ้วเป็นลำเทียนก็จะเป็นเนี่ยอันนี้หลานอาจารย์เห็นไหม เนี่ยนิ้วเป็นลำเทียนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนิ้วเศรษฐีเนี่ยมหาเศรษฐีเลยใครได้เป็นลูกสะใภ้เนี่ยเจ้าสัวแน่ๆนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่ะดูของอาจารย์เห็นนะ เห็นของอาจารย์ไหม ยิ่งใส่แหวนเข้าไปนะครับ ยิ่งใส่แหวนเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งเสริมให้รวยจากเป็นเศรษฐีก็จะเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ จำไว้นะครับ ถ้านิ้วดี นิ้วงาม นิ้วมงคลอยู่แล้ว ถ้ายิ่งใส่เนี่ย ความรวยยิ่งมันเกิดเนี่ย5 เท่า 10 เท่าคูณทวี แบบนี้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ